เคสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่ผม Mr.raven และนี่คือเกม Resident Evil 4 นะครับผม โอเค ก็ผมอัดต่อจากที่เล่นเมื่อกี้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสั้นนะ แค่ 20 วิเองนิดเดียวนะครับ โอเค แต่ผมก็จำเป็นจะต้องตัด part ด้วยนะครับ เพราะว่าเอาเป็น chapter ไปนะครับ โอเค ตรงนี้เคลียร์นะ เฮ้ย ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ มีของ <laughs> เก็บสักนิดนึง ตรงนี้ด้วย หมดแล้ว ใช่ไหม ยังนะครับ แถวนี้ล่ะ ถูกซอกทุกมุมครับ ถูกซอกทุกมุม โอเค ตรงนี้มีเอกสารให้อ่านนะครับผม อะไรวะเนี่ย ลอร์ดซัตเลอร์ ผมอยากรู้ชื่อของไอ้ตัวใหญ่นะครับ กรานาโดสเหรอ โอเค มันชื่อว่ากรานาโดสนะครับผมชื่อของไอ้ตัวใหญ่ เอ้ย เอลจิกันเต้ปะวะ เมื่อกี้ผมอ่านผ่านๆน่าจะเอลจิกันเต้ แต่ว่าใช้ปรสิตที่ชื่อกราโดส
Welcome. What are you buying?
โอเค ไหนดูซิ Punisher เพิ่งมาขาย <laughs> ให้กูเหรอ Punisher อะ <laughs> ได้ไปตั้งนานแล้ว เนี่ยเห็นไหม Punisher มันจะ fire speed เท่ากับ handgun นะครับ เห็นไหม เท่ากันนะครับ แต่ว่า load speed สูงกว่า firepower ต่ำกว่านะครับ แต่ว่า มันมีข้อดีนะครับ อ่านด้านล่างนะครับ นี่คือลูกกระสุน 9 มม ที่สามารถเจาะทะลุทะลวงได้ถึง 2 enemy นะครับ ก็สามารถเจาะได้แม้กระทั่งโล่นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ส่วน firearm เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำนะ แต่ว่า ผมไม่ได้ต้องการ firearm แรงสูงอะไรนะครับ ต้องการ firing speed นะครับผม แล้วก็ความสามารถของปืนเท่านั้นเอง โอเค อันอื่นมีไหม ไม่มีแล้วอ่ะ
Stranger.
ปืนนี้เป็นไงอ่ะปืนนี้ก็ดีอย่างนั้นฮะ <laughs> ซื้อแน่นอนครับ ซื้อแน่นอน เพราะว่าผมขี้เกียจไปสู้เลื่อย2ตัวนะครับ ใครอยากโชว์เซียนอะไรก็ตามสบายครับ ผมขี้เกียจ สู้เลื่อยนะ เพราะงั้น ผมก็ไม่สู้ขี้เกียจ <laughs> เขาว่าขี้เกียจอยู่ในสายเลือดแล้วครับ เดี๋ยวขอจัดกระเป๋าแป๊บ ใครๆเขาก็ว่า เกม Resident Evil ภาคนี้มันคือเกมจากกระเป๋าครับ โอ้ยเสียงรถแว้น ไม่พอว่ะ ไม่พอครับ เอาไงดีวะกู <laughs> แย่ละ ไม่พอครับ มันขาดอีกนิดหนึ่งครับ นิดเดียว เอาอันนี้แล้วกัน ย้ายมา ไม่พออยู่ดีเว้ยคือยังไงก็ไม่พอเว้ย เนี่ยผมต้องทิ้งของอีกอันหนึ่งครับเอาเชื้อแดงทิ้งไปแล้วกัน ก็ ผมว่านะ แทนที่กูจะทิ้งใช่ไหม เราก็ cancel ใช่ไหมแล้วก็
What are you selling?
ขายแดกแม่งเลย เฮ้ยผมขายพวกระเบิดทิ้งไปอันหนึ่งก็ดีนะ เอาระเบิดแฟลชดีไหม ระเบิดแฟลชขายไปสักอันครับเดี๋ยวก็มี
Is that all? <laughs> Thank you.
ใหม่ครับ
What are you buying?
Buy Rocket Launcher
Stranger, stranger. Now that's a weapon.
โอเค <laughs> ผมจะไม่ทำผิดพลาดเหมือนในอดีตนะครับผมเคยเล่นแล้วก็
<laughs> Then come back anytime.
เนี่ยมาตรงนี้ครับแล้วก็ซื้อ Rocket Launcher นะครับ เสร็จปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยว โอเคยิงทิ้งก่อน แล้วก็ผมมาทางนี้ครับเลือกไปทางขวาใช่ไหมโอเคเลือกขวา ขวา ทางขวาเปิดปุ๊บผมเข้าไปใช่ไหมจะเจอกับไอ้ใจแอนครับแล้วผมก็ควัก RPG ขึ้นมาครับแล้วยิงครับจังหวะที่ยิงปุ๊บใจแอนมันทุบลงพื้นครับแล้วขึ้นฟ้าไปเลย <laughs> คือมันมูฟหน้าลงมาข้างล่างครับผมเล็งไปที่หัวเต็มๆเลยครับ แต่วันนั้นก้มหลบแล้วไงโอ้โหเซ็งเลยครับ โอเคตรงนี้เอา โอเคเอาปืนนี้ก่อนเราค่อยเปลี่ยนทีหลังนะจ๊ะเพราะว่าไอหินนั้นยิงได้นะ หินก้อนนั้นยิงได้ครับ นั่นไงเห็นไหม เดี๋ยวน้องมาชี้ให้เราด้วยนะครับ leon ยิงสิยิงยิงโอเคน้องถอยมา ครับผมทีนี้ก็เตรียมเปลี่ยนครับ เล็ง รอมันทุบ โอ้เสร็จยิง เรียบร้อย
Wait.
<laughs> กดให้น้องรอ
Follow me.
โอเคครับเราก็ได้เงินคืนมา 15,000 นะครับก็เท่ากับเสียไปทั้งหมด 15,000 เพื่อผ่านด่านนี้แบบชิวๆ easy easy โอเค ถามว่าคุ้มไหมก็สำหรับผู้ความรวดเร็วนะครับก็คุ้มอยู่ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องเสียกระสุนปืนไม่ต้องเสียเลือดอะไรเลยด้วยผมว่าง่ายนะ ใครลองเล่นตามมาก็ลองดูครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วนะ ไม่มีของใช่ไหมผมจำได้ข้างบนมีของมันมีเพชรด้วย แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนครับ เนี่ยมีของนะเนี่ยเห็นไหม มีก็หาแล้วโล่งขนาดนั้น โอเคปะ เตะ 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 <laughs> เอามีดกรีด คนบ้าที่ไหนมันเอามีดงัดโซ่ได้วะ
Wait.
โอเค ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รีบยิงไอ้ตัวนั้นนะครับมันจะทำลายตรงนี้ให้เราหมดเลยนะฮะ
Follow me.
ซึ่งมัน
Wait.
เยี่ยมไปเลยนะ น้องหลบหน่อย โอเคบ้านหลังแรกนี่บ้านหลังที่สองเข้าไปเก็บของครับเวลาช้อปปิ้งครับ หมดแล้วใช่ไหม โอเคได้แล้วโอนคีย์เย่ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินเข้ามานะครับแล้ว แบบ
Follow me.
ไม่รู้ไงว่าต้องไปทางไหนต่อนะครับเพราะว่ามันต้องใช้กุญแจไงนี่มันอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย ไปคิดภาพดิว่าใครมันจะรู้ว่าจริงวะก็ต้องเดินวนกลับมาแล้วน้องมีสิทธิ์จะตายอย่างเงี้ย
Wait.
ซื้อเลยจบยิงเปี้ยงตาย
Follow me.
ยิงใจแอนเหรอยิงน้องครับ <laughs> โอเคพอก่อนไม่ต้องฟาร์มละ ฟาร์มไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะเซียน turn pro หน่อยนะก็แนะนำว่าเอาน้องทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดินวนกลับไป <laughs> ไปสู้ <laughs> ไปสู้กันเรื่อยผมก็เคยเล่นอย่างนั้นนะเพื่อเอาฉากจบ 100% ไงเพื่อไม่ใช่ฉากจบเด็ดเพื่อเอาแบบจบเกม 100%
Welcome.
ก็เดินไปฮะไปเอาเลื่อยด้วยเอาเงินด้วยครับ
Got a selection of good. What are you selling?
<laughs> ไปเอาเงินด้วย เดี๋ยวนะสไปแนล3อัน
Is that all?
ขายครับ
<laughs> Thank you.
เฮ้ยทีนี้ผมก็ได้ Power Gem ละอีกนิดเดียว
Come back anytime.
ตัวนี้ยังไม่ฆ่าครับ โอเควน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 หา ของครับหาของ ไม่มีอะไร เข้าไป Resident Evil ผมว่าจะทำภาค 5 กับภาค 6 ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะหาเพื่อนมาเล่น โอเคไม่จำเป็น ว่าจะเอาไอเต้มาเล่นแต่ว่าไอเต้คอมมันยังพังอยู่นะตอนนี้ คอมไอเต้เป็นอะไรไม่รู้นะครับเปิดแล้วสักพักนึงก็ดับเปิดสักพักก็ดับเหมือนผมเมื่อก่อนอะ เคยมีปัญหานี้เหมือนกัน แก้ยังไงก็ไม่หายนะครับ พอยกไปให้ช่างดูช่างแม่งก็บอกว่า ทางเราไม่สามารถหา ได้นะเพราะว่าพอมันอยู่กับเราแล้วมันไม่ดับ <laughs> ซะงั้น มันไม่ดับนะครับเอาคอมไปอยู่กับที่ช่างแล้วช่างมันไม่เจออาการว่ามันไม่ดับนะครับแต่อยู่ในมือเราเอ้ามันดับซะงั้นมันคอมกลัวช่างด้วยว่ะ คอมกากนะคอมกลัวช่างกากกัดเลย ไปเพื่อน น้องทำท่าเย่ข้างหลังเลยนะ <laughs> เย่ ยิงไม่ถึงนะครับ cursor ไม่ถึงงั้นยิงเอาขวากันเอาขวากัน ทำท่าเย่เถอะนะ จริงๆตอนนี้ถ้าเกิดใครมี sniper ก็ เล็งได้ตั้งแต่ก่อนที่จะลงกระเช้าได้เลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว โอเคหมด หมดใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงนั้นอ่ะมันเป็นจุด spawn นะครับพอ หันไปอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะมี bot spawn ออกมา แต่เรามันไม่มีแล้วตอนนี้เพราะว่าเราถึงแล้วครับ โอเคไปเตรียมลง เดินลงแบบนิ่มๆ เนี่ยตามเข้ามาแอชลี่ วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม ดูน้องเปิดประตูครับ <laughs> ผลักประตู เปิด yeah ระเบิดแฟลช และกระสุน handgun ammo Handgun ผมมีถึง133 นัดส่วน Uzi 200 จีนั่น กูต้องยิงมั่งแล้วเว้ยจริงๆผมพยายามจะยิงหลายรอบแล้วนะแต่คือแบบ ด้วยสันดานการใช้ปืนของผมอ่ะมันไม่ยอมยิงเว้ยมันจะยิงนิดๆแล้วก็เตะนะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็ เอาลูกซองดันถ้าเกิดเยอะเกินไปใช่ไหมก็เอาลูกซองดันเสร็จปุ๊บทำไงต่อระเบิดขว้างเพื่อให้แบบจบไวที่สุด นิสัยหัวเป็นอย่างเงี้ย
Wait.
ลองนี้น้อง เดี๋ยวพี่เคลียร์เองข้างหน้า
Follow me.
โอเคตามมา หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วครับ โอเคลองล่าง
Te voy a hacer picadillo.
อีบูก็เสกินตีจู เรีย โหลดโชว์ เรีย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 
Follow me.
ตามมา โอเค นี่อะไรกัน เลือดนี่ยังสดๆอยู่เลยนะ หรือว่าจะมี อะไรบางอย่างที่บรูทัลเกิดขึ้นที่นี่ <laughs> จะเรียกว่าอะไรดีวะ แบบเกิดความรุนแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับกล่องตั้งใหญ่มึงใส่แค่เม็ดเดียวไอ้ <laughs> โอเคทีนี้ผมจะเข้ามานี้ก่อน ได้มา3เม็ดแล้วนะพอดีแล้วครับ นี่ครับผสม3อย่างนะครับผมที่ผมไปเก็บมาได้ใครที่ดูมาก็จะรู้นะครับว่าผมไปเก็บตรงไหนบ้างนะ มันจะขายได้โคตรแพงเลย Come on ปานอน เดินทางต่อนะครับ เออว่ะ กระสุนผมเยอะผมไม่เก็บเอาไว้วะ ข้างหน้าเนี่ยบอสแล้วครับ <laughs> ลืมตัว ผมอาจตายกับบอสตัวนี้ได้นะเพราะงั้นผมจะ
Welcome.
เตรียมตัวให้ดีๆเลยนะครับหรือไม่นะครับ หรือไม่ก็เอาอีกสักกระบอก
What are you buying?
<laughs> เงิน 60,000 พอดีเอาไหมเปี้ยงเดียวตายเลย
What are you buying?
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีพอบ้างครับ เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอนะครับ
What are you selling?
Rifle ammo ผมก็ มันก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว part หน้าได้ใช้ อันนี้ขายครับ
Ah.
20,000
<laughs> Thank you.
สวย หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องขายแล้วโอเคขออนุญาต
Come back anytime.
save ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อตายเผื่อตาย ไปแอชลีย์ เราต้องเดินหน้าต่อแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ทีนี้เตรียมให้พร้อม ปืน reload ครบไหมครบ ยาครบกระสุนครบระเบิดก็มีเป็นตับเป็นเข่ง <laughs> ลูกซองก็มี <laughs> โอเคไม่ต้องกลัวแล้วนะครับตอนนี้คือ ยิงกับหาลงได้เลยครับดูลูกซอง <laughs> โคตรเยอะ ระเบิดก็มีเป็นเข่งสบาย
You better stay outside. Ashley, go hide.
เธอ อยู่ข้างนอกดีกว่าไปซ่อนแอชลีย์
Yeah.
เปิดเข้าไป นี่ first person ครับ อยู่ตรงไหนกันนะ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรผ่านหน้า <laughs> มาอยู่ข้างหลังกันแล้วครับ เออ ปล่อยนะเว้ย โอ้ยฟาดคานเต็มๆเลยจริงๆคนปกติผมก็สลบไปแล้วครับโดนท้ายทอยขนาดนั้นโอ้โหแม่งบิด บิดเป็นลวดเลย เฮ้ย หลบ เตะถังน้ำมัน นี่คือหลักสูตรการยิงถังน้ำมันที่แท้จริงนะครับถังน้ำมันนั้นเราไม่สามารถที่จะยิงปืน โดนถังแล้วระเบิดได้นะครับเราต้องจุดประกายไฟก่อนนะ ตายเพื่อน ไม่ตายครับแต่มันแปลงร่าง จีเลย โอเคตรงนี้มีวิธีชนะง่ายๆอยู่นะครับด้วยการขึ้นไปชั้น2แล้วก็มันจะมีเหลี่ยมที่ยิงได้ง่ายๆอยู่ แต่ว่าผมจะสู้โดยที่แบบ ยืนยิง เรีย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  หนีดิหนีดิรอแล้วว่าทีเดียว ไอ้เชี่ยดิ <laughs> มึง ถอยไป สู้เฮ้ย <laughs> โอ้ยโดนดอกที่สองก็ไม่ทัน โอ้ยตาย เฮ้ยตายเลย เฮ้ยผมเขย่าแรงมากนะเมื่อกี้ทีเดียวตายเลยอะ เชี่ยดิ โอเค กูยอมใช้สูตรก็ได้ <laughs> กูยอมใช้สูตรก็ได้ <laughs> ยอมใช้สูตรการเล่นก็ได้เชี่ยดิแม่งมันโหดไปครับ มันบีบผมแบบเลือดผมก็เนี่ยยังเขียวอย่างเงี้ยนะมันก็บีบทีเดียวตายเลยนะโหแม่งยังโหด โอเคตัด cutscene ครับ เมื่อกี้ไม่ถือผมตายนะผมลองให้ดูเฉยๆจริงๆแล้วอะ
Hasta luego.
โอเคตัด เอาได้ เตรียมตัวครับ ทิ้งถัง แล้วก็เดินผ่านไป ต้องหลบดีๆแล้วล่ะอย่างเงี้ย พุ่งมาพ่อมึง <laughs> หลบ <laughs> โอเคผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนนะน่าจะตรงนี้ปะ ตรงนี้แหละมั้ง โอ๊ยโดน <laughs> อะโดนอยู่ดีเหรอตรงไหนวะผมจำไม่ได้เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าแถวๆนี้แหละแต่ ไม่ใช่มั้ง หรือว่ารูนี้วะ ลงดูครับลงไปเจอมันเลยนะครับง่ายๆดี ขี้เกียจไปนั่งจำ โอเคทีนี้ แล้วก็เดินวนเหมือนเดิม โอ้ไอ้เชี่ยนี่มัน กวนตีนกูละกวนตีนมากกวนตีนสุดๆ ต้องใช้ครับต้องใช้ โคตรกลัวเลย โอเคระหว่างนี้ เอานี้มาโหลด หลบไปข้างหลังครับรอด หลบไปข้างหลังมัน โอเค ทีนี้ร่างสองสู้ข้างล่างจะง่ายสุดนะครับ จริงๆก็ร่างหนึ่งสู้บนจะง่ายสุดนะ <laughs> อย่าทำแบบผมนะผมเมื่อกี้นี่คือแบบโคตร โคตรผิดหลักเลยนะ โหลดไว้โหลดไว้โหลดไว้ แล้วก็เตรียมปืนลูกซองนะครับ รอดูว่ามันจะลงทางไหน ข้างหลัง โอ้ มึงหันมาตบอย่างนี้เลยเหรอ กวนตีนมากกวนตีนมากกวนตีนมาก โอ้โหผมใช้เลือดเยอะมาก กวนตีนเหรอ กวนตีน <laughs> ยืนนิ่งๆไป เอื้อเฮ้ยมันไม่มีให้กดหลบ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้โหงี้ตายเนี่ย มันไม่มีให้กดหลบ โอ้โห แย่ละ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอนี่กูตายสองชีวิตแล้วเนี่ย หลบยังไงวะ เวน กดหมดแบ็คเลย เฮ้ย โคตรหงุดหงิด <laughs> เจอมาตบตายหลายรอบ ถ้ามันก็โกงเกิน โอเคครับ ได้ลูกตามาแล้วนะครับ อย่างเหนื่อย จริงๆแล้ว <laughs> เล่นอย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้ คือยิงแม่งไปเลยครับ ดวงดีก็ชนะ ดวงไม่ดีก็โดนอย่างผมอะ โดนแม่งวนลูปตบอย่างเดียวนะครับ เซ็ง ตัวก็ฟาร์มใหม่อีกแล้ว เราลงวงระเบิดยัดไปเลยนะครับ Yellow โอเค Green โอ้ยโอ้ย สาหร่ายเต็มกระเป๋าเลยรอบนี้ผมชนะโดยที่ไม่ได้กินเลือดเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้กินเลือดเลยเอ้ยอย่างนี้เขาเรียก no damage <laughs> no damage ชนะแบบ no damage ต่อให้ตายไปแล้วหลายครั้งก็เถอะเอ้ยอย่าเรียกว่าตายนะผมไม่ได้ตายนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตาย จริงๆเมื่อกี้นี่คือแบบจะชนะอยู่แล้วไงผมแบบสักพักหนึ่งแบบยุงกัดขาอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบต้องก็เลยโดนตบไปหลายหลายดอก หน่อยนะ
Are you okay, Leon?
โอเคไหม leon ไดจูบิเดสกา ไดจูบิเดส เอ้ยเดี๋ยวนะงั้น ผมไม่เหลือกระสุน <laughs> ผมไม่เหลือกระสุน Uzi เลย <laughs> ผมว่า Uzi กาดหมดแม็กเลยนะครับ โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ หมดแล้วนะครับมึงมันตัวหมดประโยชน์แล้วครับตายไป หมดประโยชน์แล้วครับตายไปครับ ได้เวลากลับ อีกนิดเดียวขึ้นกระเช้าไปเลยแอชลี่ มันจะตัดไปเลยนะครับ Yeah ถึงละ ทีนี้พ่อค้าตัวขวานั่นผมจะไม่ฆ่ามันนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปเจอข้างในอีกรอบ และข้างในนั้นเราจำเป็นต้องซื้อปืนกับเขาด้วย มันเปิดไม่ออกอะต้องใช้อะไรบางอย่าง อันนี้ไง โอเคเปิดแล้ว Open โอเคเอาน้องลองนี้ครับ
Wait.
แล้วก็ <laughs> ใช้นี้ ปูนปูน อิช อิช อิชโอเค Easy เพื่อน ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดินเลยรถไปนะครับ มันจะมีเดี๋ยว <laughs> ถ้าไปหันกลับมาเมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะ มันจะมีพวกชาวบ้านนะครับ กลุ่มม็อบเกษตรกรนะครับ เดินออกมานะครับ เพราะงั้นให้คนเดินถอยหลัง ให้ <laughs> คนเดินถอยหลังครับ ไอ้พวกม็อบเกษตรกรเนี่ย ไอ้ม็อบเกษตรกรนะมันก็จะไม่เดินออกมานะครับ ผมติดใช้ Uzi ก่อน ต้องเปลี่ยนใช้นี่ก่อน โอเค เดี๋ยวม็อบเกษตรกรเดินออกมานะครับ โอเค เดินอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันจะไม่โผล่เห็นไหมเห็นไหมมันจะไม่ออกมานะครับ พยายามเดินอย่างนี้ไป ถ้าหันหลังปุ๊บมันจะเดินมาทันทีนะครับ พยายามทำไงก็ได้ให้หน้าจอเราเห็นประตูนั่นแหละ โอเค เนี่ย แล้วมันก็จะไม่ออกมาละ เห็นไหม <laughs> เราเดินเลยไปแล้วไง มาแล้ว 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 ไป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  <laughs> ไม่ทันกูล็อก ไม่ทันกูล็อก <laughs> เร็วกว่า เอาเมื่อกี้อยู่หน้าประตูไม่ใช่เพื่อน <laughs> มันใช้สูตรโกงเรา
On the other side of the bridge.
Yeah.
เข้าเดินเข้าสะพานไป ไงเพื่อน
You take that one.
ไปใช้อันนั้น
Okay.
เดี๋ยวฉันใช้อีกอันนึง
Ready?
เลยดิ พร้อมนะ เรียบร้อยครับ อะไรภาษาอะไรมึงเนี่ย
Come on.
Yeah.
โอเคครับ หลังจากที่ตายไปแล้วกว่า3ชีวิต <laughs> 3ชีวิต <laughs> ทั้งหมด3ชีวิต รวมกับของเก่า5ชีวิตจีซะ โอเคครับ พาเร็วขอตัด part เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย